พอพูดถึงไททานิกนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงหนังก่อนเลยใช่ไหมคะ ภาพแจ็คกับโรสที่หัวเรือ แต่ว่าเบื้องหลังเรื่องราวความรักสุดคลาสสิกอันนั้นนะคะ มันมีเรื่องราวที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่เยอะมาก ทั้งเรื่องวิศวกรรม ความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีที่มันสูงเกินไป แล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงมากของมนุษย์เราเลย
ใช่เลยครับ แล้วในวาระที่เหตุการณ์นี้มันผ่านมาเกิน100 ปีแล้วเนี่ย วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กลับยิ่งค้นพบความจริงที่แบบน่าทึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เลย มันพลิกความเชื่อเดิมๆที่เราเคยเข้าใจเกี่ยวกับคืนนั้นไปเกือบหมดเลยครับ
หรอคะ
มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการซ้อนทับกันของความผิดพลาดกับโชคร้ายที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า อะไรคือจุดบกพร่องที่ซ่อนอยู่ในเรือที่ได้ชื่อว่าไม่มีวันจม แล้วปัจจัยอะไรกันแน่ที่วิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาค้นพบ ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งนี้
เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ยังสอนเราได้จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่เรายังคงผลักดัน ขีดจำกัดทางเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ เนี่ย นี่คือบทเรียนอมตะเลย เกี่ยวกับความเชื่อมั่นของมนุษย์ที่คิดว่าจะเอาชนะธรรมชาติได้
การเชื่อมั่นในเทคโนโลยีจนเกินไป ฟังดูคุ้นๆ เหมือนยุคเราเหมือนกันนะคะเนี่ย งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ต้นศตวรรษที่ 20 นี่คือยุคแห่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย ทุกคนเชื่อมั่นในเครื่องจักรไอน้ำ เหล็กกล้า มันเป็นยุคแห่งความทะเยอทะยานมากๆ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะในธุรกิจเดินเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก นี่คือแข่งขันกันดุเดือดมาก บริษัท White Star Line ก็เลยทุ่มสุดตัวเลย สร้างเรือที่ต้องยิ่งใหญ่หรูหรา แล้วก็ปลอดภัยที่สุดในโลกขึ้นมา 3 ลำติดกัน
อ๋อ คือไม่ได้มีแค่ไททานิกลำเดียว
ครับ มีโอลิมปิก ไททานิก แล้วก็บริทานิก โดยมีไททานิกเป็นเรือธงที่แบบโดดเด่นที่สุด
แค่ลองนึกภาพตามก็ขนลุกแล้วนะคะ เรือที่ยาวกว่า3สนามฟุตบอล สูงเท่าตึก 11 ชั้น แถมยังสร้างในยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบด้วยซ้ำ มันคงจะอลังการมากจนมีคำคุยโวออกมาว่า แม้แต่พระเจ้าก็ทำให้เรือลำนี้จมไม่ได้
ใช่ครับ แล้วคำคุยโวนั้นน่ะมันก็มีพื้นฐานมาจากนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้นเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าห้องกันน้ำหรือ water compartments คือใต้ท้องเรือเนี่ยครับเขาจะถูกแบ่งเป็นห้องๆด้วยผนังเหล็กหนาถึง 16 ห้อง
อ๋อ เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่ค่ะ คือแนวคิดก็คือถ้าส่วนไหนของเรือรั่ว น้ำก็จะถูกกักไว้แค่ในห้องนั้นๆ ไม่ลามไปที่อื่นใช่ไหมคะ
หลักการเป็นแบบนั้นเป๊ะเลยครับ วิศวกรคำนวณมาอย่างดีเลยนะว่า ต่อให้น้ำทะลักเข้ามาท่วม2ห้องแรก เรือก็ยังลอยได้สบายๆ หรือในสถานการณ์ที่แย่ที่สุดเลย คือน้ำท่วม4ห้องแรกเรียงติดกัน เรือก็ยังถูกออกแบบมาให้ลอยอยู่ได้นานพอที่จะรอความช่วยเหลือมาถึง
ฟังดูแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะสี่ห้องนี่ถือว่าเผื่อไว้เยอะมากแล้ว บนกระดาษนี่มันแทบจะเป็นเรือที่ไม่มีวันจมจริงๆ มันต้องโชคร้ายขนาดไหนกันเชียวที่น้ำจะท่วมเกินสี่ห้องพร้อมกันได้
และนั่นคือกับดักทางความคิดที่อันตรายที่สุดเลยครับ เพราะพวกเขาไม่เคยจินตนาการถึงกรณีที่มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้น และที่สำคัญกว่าคือ มันมีจุดบกพร่องร้ายแรงซ่อนอยู่ในการออกแบบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนี้
จุดบกพร่องอะไรล่ะคะ
ผนังเหล็กครับ ผนังที่กั้นระหว่างห้องกันน้ำแต่ละห้องเนี่ย ไม่ได้ถูกสร้างให้สูงขึ้นไปจนสุดเพดานของดาดฟ้าเรือ
อ้าว
ครับ มันสูงขึ้นมาแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับถาดทำน้ำแข็งที่เราใช้ในตู้เย็น
ถาดทำน้ำแข็งเหรอคะ อธิบายหน่อยค่ะ
ถ้าเราเทน้ำลงไปในช่องทำน้ำแข็งช่องหนึ่งจนเต็ม แล้วเราเริ่มเอียงถาดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำก็จะล้นข้ามขอบกั้นเตี้ยๆ ไปยังช่องถัดไปแล้วก็ล้นต่อไปเรื่อยๆเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Titanic เป๊ะๆเลย เมื่อภูเขาน้ำแข็งสร้างความเสียหายให้น้ำทะลักเข้าเกินกว่า4ห้อง หัวเรือก็เริ่มหนักและทิ่มลง พอน้ำเต็มห้องที่ 5 มันก็เริ่มล้นข้ามผนังที่ไม่ได้สูงพอไปท่วมห้องที่ 6 พอห้องที่ 6 เต็ม มันก็ล้นไปห้องที่ 7
โห
เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ไม่มีใครหยุดได้เลยครับ
เป็นจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในความแข็งแกร่งจริงๆ น่ากลัวตรงที่คนออกแบบคิดว่ามันปลอดภัยสุดๆ แล้วเนี่ยแหละ และพอถึงวันออกเดินทางเที่ยวแรกวันที่ 10 เมษายน 1912 มีเรื่องเล่าว่าจริงๆ แล้ว Titanic อาจจะบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วด้วยซ้ำหรอคะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ มันคือทฤษฎีไฟไหม้ในห้องเก็บถ่านหิน
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเกิดไฟไหม้คุกรุ่นอยู่เงียบๆ ในห้องเก็บถ่านหินขนาดใหญ่หมายเลข 6 ตั้งแต่ก่อนที่เรือจะออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันด้วยซ้ำครับ
จริงเหรอคะ
ไฟมันลุกไหม้ถ่านหินอยู่แบบนั้นเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งทฤษฎีเชื่อว่าความร้อนมหาศาลที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเนี่ยอาจจะทำให้โครงสร้างเหล็กของผนังห้องกันน้ำที่อยู่ติดกัน มันเปราะบางและสูญเสียความแข็งแรงไปแล้วส่วนหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครรู้
แปลว่าจุดที่เรือจะไปชนกับภูเขาน้ำแข็งในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เป็นจุดที่อาจจะอ่อนแอที่สุดอยู่แล้วเหรอคะ นี่มันโชคร้ายซ้ำซ้อนจริงๆ
ใช่ครับ เหมือนกับโชคชะตากำลังวางหมากทุกอย่าง เพื่อให้เกิดโศกนาฏกรรม และพอมาถึงคืนวันที่ 14 เมษาโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้งกับสภาพอากาศ คืนนั้นทะเลเรียบสนิทเหมือนกระจกเลย
เดี๋ยวสิคะ ทะเลเรียบนี่มันน่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ การเดินเรือก็น่าจะราบรื่นปลอดภัย
เราคิดแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับยามเฝ้าระวังที่อยู่บนเสากระโดงเรือในคืนนั้น มันคือฝันร้ายชัดๆ เลยล่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะปกติแล้ว ถ้าทะเลมีคลื่นบ้าง เวลาที่คลื่นซัดเข้าหาฐานของภูเขาน้ำแข็ง มันจะเกิดเป็นฟองคลื่นสีขาวแตกกระจายอยู่รอบๆทำให้เราสังเกตเห็นวัตถุขนาดใหญ่ตรงหน้าได้ง่าย แม้ในความมืด
อ๋อ
แต่พอทะเลนิ่งสนิท ภูเขาน้ำแข็งก็ไม่ต่างอะไรจากเงาดำมืดก้อนหนึ่งที่ลอยอยู่เฉยๆ ยิ่งไปกว่านั้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดไม่มีแสงจันทร์ช่วยเลยแม้แต่น้อย
โอ้โห
มันเลยกลืนหายไปกับความมืดของท้องฟ้าและท้องทะเลได้อย่างสมบูรณ์แบบ
สรุปคือ มีทั้งทะเลเรียบ ไม่มีดวงจันทร์ แค่นี้ก็แย่แล้ว แต่จำได้ว่าเคยอ่านเจอเรื่องที่ว่า ชั้นบรรยากาศเองก็เล่นตลกกับพวกเขาในคืนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบเลย จากการวิเคราะห์ข้อมูลสภาพอากาศย้อนหลัง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ในคืนนั้นเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า thermal inversion หรือการผกผันของอุณหภูมิ
มันคืออะไรคะ thermal inversion
พูดง่ายๆ คือ มีชั้นอากาศเย็นจัดใกล้ผิวน้ำถูกกดทับไว้ด้วยชั้นอากาศที่อุ่นกว่าด้านบน ซึ่งสภาวะแบบนี้สามารถบิดเบือนการเดินทางของแสง และสร้างสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาหรือมิราจขึ้นมาได้ครับ
ภาพลวงตาแบบไหนคะ มันทำให้พวกเขาเห็นภูเขาน้ำแข็งเป็นอย่างอื่นเหรอ
ไม่ใช่ครับ แต่มันสร้างเส้นขอบฟ้าปลอมที่ดูสูงกว่าความเป็นจริงขึ้นมา ลองนึกภาพว่ามันเหมือนมีกำแพงหมอกบางๆลอยอยู่เหนือทะเล ซึ่งมันบดบังภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ไกลออกไปเอาไว้
อ๋อ
กว่าที่ยามบนเสากระโดงเรือจะมองเห็นยอดของภูเขาน้ำแข็งโผล่พ้นกำแพงหมอกลวงตานี้ขึ้นมา เรือก็เข้าใกล้มันมากเกินไปแล้ว
พระเจ้า นี่มันยิ่งกว่าโชคร้ายแล้ว เหมือนธรรมชาติกำลังซ่อนภูเขาน้ำแข็งเอาไว้รอเลย พอเห็นปุ๊บก็สายไปแล้ว เสียงระฆังเตือนภัยดังขึ้น คำสั่งหักพังงาซ้ายเต็มตัว ถอยหลังเต็มตัวก็ดังลั่น แต่เรือขนาดมหึมาที่กำลังแล่นด้วยความเร็วสูง มันหยุดหรือหักหลบไม่ทัน
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่การชน แต่ลักษณะของบาดแผลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันมาตลอด จากการดูหนัง
ที่เราเห็นในหนังคือภูเขาน้ำแข็งกรีดลำตัวเรือเป็นรอยแผลยาวเวอะหวะ เหมือนมีดเปิดกระป๋องเลยค่ะ
นั่นคือภาพจำที่ติดตาคนทั่วโลกครับ แต่จากการสำรวจซากเรือด้วยเทคโนโลยีโซน่าสมัยใหม่ เราพบว่าความเสียหายที่แท้จริงมัน มันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ภูเขาน้ำแข็งไม่ได้เฉือนเรือ แต่เป็นการกระแทกและกดไปตามแนวลำเรือด้านขวาอย่างรุนแรง
อ้าวแล้วถ้างั้นน้ำมันเข้ามาได้ยังไงคะ ถ้ามันไม่ได้มีรอยแผลยาวขนาดนั้น
ตัวการที่แท้จริงคือชิ้นส่วนเล็กๆ นับพันชิ้นที่เรียกว่าหมุดย้ำหรือ rivets ครับ หมุดพวกนี้ทำหน้าที่ยึดแผ่นเหล็กของตัวเรือเข้าไว้ด้วยกัน แรงกระแทกมหาศาลทำให้หมุดย้ำที่อาจจะเปราะบางอยู่แล้วจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในห้องถ่านหิน ทนแรงไม่ไหวและขาดกระเด็นออกไปเหมือนกระสุนเลย
พอหมุดย้ำหลุด
แผ่นเหล็กที่เคยถูกยึดไว้ด้วยกันก็แยกตัวออกจากกัน เกิดเป็นช่องว่างแล้วก็รูรั่วเล็ก ๆ กระจายตัวเป็นแนวยาวใต้น้ำ
อ๋อ
มันไม่ใช่แผลใหญ่แผลเดียว แต่เป็นเหมือนการตายเพราะบาดแผลเล็กๆ นับพัน น้ำทะเลเย็นจัดจึงพุ่งทะลักเข้าไปในห้องกันน้ำด้วยแรงดันมหาศาล และที่เลวร้ายที่สุดคือ มันทะลักเข้าไปถึง 5 ห้องพร้อมๆกัน
ห้าห้อง
ครับ ซึ่งตึงขีดจำกัด 4 ห้องที่เรือถูกออกแบบมาให้รับไหว
พอรู้ว่าน้ำเข้าห้าห้อง โทมัสแอนดรูผู้ออกแบบเรือที่โดยสารมาด้วย ก็รู้ชะตากรรมของไททานิกทันทีเลย เขาคำนวณในใจอย่างรวดเร็วแล้วก็แจ้งกับกัปตันว่าเรือจะจมภายใน 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้เรื่องเรือบดช่วยชีวิตกลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้อนขึ้นมาอีก
ประเด็นเรื่องเรือบดช่วยชีวิตนี่คือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดจริง ๆ ครับ ไททานิกมีเรือบดเพียงพอสำหรับคนแค่ประมาณ1,100กว่าคน ทั้งๆที่มีคนบนเรือกว่า 2,200 คน
ทำไมล่ะคะ มันดูเป็นการมองข้ามที่ร้ายแรงมาก ทำไมเรือที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ถึงไม่มีเรือช่วยชีวิตให้ครบทุกคน ไม่มีงบประมาณเหรอคะ
ที่น่าเศร้าคือ มันไม่ใช่เพราะไม่มีงบประมาณเลยครับ แต่เป็นเพราะกฎหมายการเดินเรือในสมัยนั้น มันล้าหลังมาก กฎหมายกำหนดจำนวนเรือบดขั้นต่ำโดยคำนวณจากน้ำหนักของเรือ ไม่ใช่จำนวนผู้โดยสาร
อะไรนะคะ
ครับ ซึ่งไททานิกที่มีน้ำหนักมหาศาล ก็มีเรือบดตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดทุกอย่างแล้ว ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลย
เหลือเชื่อ คำนวณจากน้ำหนักเรือไม่ใช่จำนวนคน
ใช่ครับ แล้วมันยังมีเหตุผลด้านความสวยงามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เจ้าของเรือมองว่าการวางเรือบดจำนวนมากบนดาดฟ้าชั้นบนสุดเนี่ย มันจะบดบังทัศนียภาพที่สวยงามของผู้โดยสารชั้นหนึ่ง
โห
ความประมาทและความเชื่อมั่นที่สูงเกินไปนี้ สุดท้ายต้องแลกมาด้วยชีวิตคนกว่า 1,500 ชีวิต
ท่ามกลางความโกลาหลนั้น ก็มีเรื่องราวที่น่าจดจำ อย่างวงดนตรีของวอลเลซ ฮาร์ตลีย์ที่ยังคงบรรเลงเพลงต่อไปเพื่อปลอบขวัญผู้คน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ได้รับการยืนยันจากผู้รอดชีวิตหลายคนเลยนะคะ พวกเขาเล่นดนตรีจนถึงวินาทีท้ายๆ
และช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดก็มาถึง เมื่อหัวเรือจมลงไปในน้ำจนสุดทำให้ท้ายเรือถูกยกขึ้นสูงชี้ฟ้า แรงเค้นมหาศาลทำให้โครงสร้างเหล็กที่แข็งแกร่งทนรับน้ำหนักไม่ไหว เกิดเสียงดังสนั่นเหมือนเสียงระเบิด แล้วไททานิกก็หักครึ่งกลางลำ
อือหือ
ส่วนหัวดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรไปก่อน ส่วนท้ายก็กระแทกผิวน้ำอย่างรุนแรงก่อนจะค่อยๆ จมตามลงไป
คนนับพันที่อยู่ในน้ำต้องเผชิญกับอุณหภูมิติดลบ 2 องศาเซลเซียส การเสียชีวิตส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการจมน้ำแต่เกิดจากภาวะตัวเย็นเกินหรือ hyperthermia หัวใจจะหยุดเต้นภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที แล้วซากเรือก็หายสาบสูญไปในความมืดเป็นเวลาถึง 73 ปีโดยไม่มีใครหาเจอ
จนกระทั่งปี 1985 ทีมของดรโรเบิร์ต แบลลาร์ดก็ค้นพบมัน แต่เรื่องราวเบื้องหลังการค้นพบนี้มันเหมือนกับหนังสายลับสงครามเย็นเลยนะ
จริงเหรอคะ เล่าหน่อยค่ะ นึกว่าเป็นแค่นักสำรวจผู้หลงใหลในไททานิกมาตลอด
จริง ๆ แล้วภารกิจหลักของแบลลาร์ดคือภารกิจลับของกองทัพเรือสหรัฐครับ กองทัพจ้างเขาให้ใช้เทคโนโลยีสำรวจใต้ทะเลลึก เพื่อไปค้นหาซากเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สองลำ ที่จมอับปางไปในช่วงสงครามเย็น
โห
คือเรือ USS Thresher กับ USS Scorpion เพื่อตรวจสอบว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มีการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่า
โอ้โห คือการหาไททานิกเป็นแค่ภารกิจรองเหรอคะ
เป็นภารกิจที่เขาอ่อรองมาครับ พอเขาทำภารกิจลับสำเร็จ เขาก็มีเวลาเหลือแค่ 12 วัน เขาเลยขอใช้เวลานั้นกับอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อตามหาความฝันของเขา นั่นคือการค้นหาไททานิก และเขาก็ทำสำเร็จจริง ๆ ในช่วงท้ายของภารกิจนั้น
สุดยอดไปเลย แล้วภาพแรกที่เขาเห็นเป็นยังไงบ้างคะ สภาพของซากเรือ
ภาพแรกที่ยานสำรวจส่งกลับมาทำให้คนทั้งโลกตกตะลึงเลยครับ ส่วนหัวของเรือยังคงสภาพที่สง่างามอย่างน่าประหลาด จมปักอยู่ในโคลนใต้ทะเล แต่ส่วนท้ายนั้นแหลกเละจนแทบจำเค้าเดิมไม่ได้เลย เพราะตอนที่มันจมลงไป มันหมุนควงเหมือนสว่าง และเกิดการระเบิดจากแรงอัดอากาศภายในทำให้โครงสร้างฉีกขาดออกจากกัน
อืม
ข้าวของเครื่องใช้ รองเท้ากระจัดกระจายอยู่รอบๆ กลายเป็นสุสานใต้ทะเลที่น่าสะเทือนใจมาก
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ ผ่านมาอีกหลายสิบปีแล้ว สภาพซากเรือเป็นยังไงบ้าง มันก็คงค่อยๆผุพังไปตามกาลเวลาใช่ไหมคะ จากกระแสน้ำเค็ม
คุณคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือมันกำลังเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วมาก เร็วกว่าที่ควรจะเป็น และตัวการสำคัญที่เร่งกระบวนการนี้ก็ไม่ใช่แค่กระแสน้ำหรือเกลือ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตครับ
เดี๋ยวนะคะ มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ความลึกเกือบ 4 กิโลเมตร ในความมืดและความหนาวเย็นขนาดนั้นด้วยเหรอคะ แล้วมันทำอะไรกับซากเรือ
มันกำลังกินไททานิกอยู่ครับ
อะไรนะคะ เรือกำลังถูกกินเหรอคะ
ใช่ครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนบริเวณซากเรือ และได้ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่มันว่า Halomonas titanicae
Halomonas titanicae แบคทีเรียที่ชื่อตามไททานิกเลย แล้วอาหารของมันคืออะไรคะ
คือเหล็กครับ แบคทีเรียชนิดนี้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการย่อยสลายเหล็กและโลหะต่างๆ ที่เป็นโครงสร้างของเรือ แล้วมันก็จะปล่อยของเสียออกมาเป็นแท่งสนิมที่มีลักษณะคล้ายน้ำย้อยในถ้ำที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า rusticles
โห
แท่งสนิมพวกนี้กำลังกัดกร่อนซากเรืออย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง
เหลือเชื่อมาก ธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิตที่กินเหล็กเป็นอาหารได้ แล้วมันจะส่งผลกระทบแค่ไหนคะ เรายังจะสามารถเห็นซากไททานิกได้อีกนานแค่ไหน
ผลกระทบนั้นรุนแรงมากครับ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าด้วยอัตราการกัดกร่อนในปัจจุบัน ภายในปี 2030 หรืออีกไม่ถึง 10 ปีข้างหน้าเนี้ย โครงสร้างหลักของไททานิก โดยเฉพาะส่วนหัวเรือที่ยังคงรูปทรงสง่างามอยู่ อาจจะพังทลายลงจนไม่เหลือเค้าเดิมอีกต่อไป
แปลว่าไททานิกกำลังจะตายเป็นครั้งที่สอง และในครั้งนี้มันจะหายไปจากโลกทางกายภาพตลอดกาล จากเรือที่ไม่มีวันจม สู่ซากเรือที่กำลังจะสลายหายไปเพราะถูกแบคทีเรียกิน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึง ความโอหังของมนุษย์จริง ๆ นะคะ ที่เราเชื่อมั่นว่าจะเอาชนะธรรมชาติได้ด้วยเทคโนโลยี เราสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แข็งแรงที่สุด แต่สุดท้าย ธรรมชาติก็หาทางพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเป็นเพียงส่วนเล็ก ๆ เท่านั้น
ถูกต้องครับ 100กว่าปีที่ผ่านมา ไททานิกก็ยังคงทำหน้าที่เป็นอาจารย์ใหญ่ ที่สอนบทเรียนเรื่องความไม่ประมาทให้กับคนรุ่นหลังอย่างพวกเราเสมอมา และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับ
เหรอคะ
มันน่าคิดใช่ไหมครับ การค้นพบแบคทีเรีย Halomonas titanicae ที่สามารถย่อยสลายสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า แม้ในที่ที่มืดและลึกที่สุด ธรรมชาติก็ยังหาทางปรับตัวและทวนคืนทุกสิ่งกลับไปได้เสมอ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า แล้วในโลกปัจจุบันของเราล่ะ มีพลังอะไรอีกบ้างที่เรามองไม่เห็น ที่กำลังค่อยๆ กัดกร่อนสิ่งที่เราเชื่อว่าจะคงอยู่ตลอดไป